เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆ มีของสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมอีกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นชุดยกของmu-7นะครับผม ทำความสูงที่ 6 นิ้วครับ6 นิ้วเป็นชุดยกนะครับผม คันนี้เป็นชุดยกของ handmade ที่สร้างขึ้นเลยยางที่สามารถรองรับได้ก็คือยาง 315/75 R16 นะครับเพื่อนๆ นะครับจัดแบบ เป็นชุดใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งชุดก็ว่าได้นะครับผมเป็นชุดนี้เป็น torsion bar อยู่ข้างบนแล้วนะครับเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับเพื่อนๆความนุ่มนวลดีเยี่ยมเลยนะครับ การขับขี่ดีเยี่ยมเลยเพื่อนๆดูมิติรอบๆตัวรถ นะครับ ยางเป็น Goodlife 315/75 R16 ครับเพื่อนๆ ยางก็จะเป็น นะครับมุม camber นะครับตรงเป๊ะเลยการขับขี่ ดีเยี่ยมแน่นอนตั้งศูนย์ง่ายมากนะครับผม ส่วนคิ้วล้อเป็นของ handmade ที่ดัดแปลงแล้วก็ติดตั้งให้นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูเนื้องานใกล้ๆกันหน่อยครับ นะครับ คือชุดคานนะครับ drop คานนะครับเป็นงานเหล็กหนาๆเลยสามารถตั้งศูนย์ได้ดีเยี่ยม นะครับ ชุดฝากกันโคลงหน้าครับเพื่อนๆค้ำแล้วก็ล็อก หน้าให้แน่นหนานะครับ ส่วนตัวโช้คความยาวไม่พอนะครับใช้ตัวต่อนะครับสร้างขึ้นมาใหม่นะครับต่อจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ดีเยี่ยมเลย ส่วนคอม้าหนามากนะครับผม นะครับ มันแจ่มแล้วเลยนะครับ โอเคนะฮะมาดูพระเอกของเราอีกงานครับผม นะฮะชุดนี้เป็น นะครับเวอร์ชั่นใหม่ torsion bar อยู่ข้างบนนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ มันขับ นุ่มเลยนะครับผม ชุดค้ำหลัง นะครับ safe ให้เกิดความแข็งแรงดีเยี่ยมนะครับ นะครับอะแดปเตอร์เพลากลางนะครับ วันนี้นายแบบของผมไปโรงเรียนยังไม่กลับครับก็ลองรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมก่อน นะฮะชุด turn เพลาก็ขันน็อตเลย นะครับล็อกเข้าไป โอเค เอาละครับบันได handmade ครับ ชุดคิ้วล้อลงตัวแบบสวยๆเลยครับผม โอเคขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้า นะครับที่ให้ความไว้วางใจในชุดยกของเรา ขอบคุณครับ